สาธุชนมุทบริษัตยทั้งหลายรายการนี้ให้ชื่อว่ารายการซับใต้ดินเมืองกาญจนบ,บรุรีเป็นว่ามาตอนที่แล้วได้คุยกับพยาการจนรันทบุรนถึงทร,รัพย์สินในเมืองกาญบุรีคือรัพย์ใต้ดินไม่ทันยะจบก็หมดเวลาสิก่อนเพราะเดี๋ยวก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัท รายการนี้เป็นรายการธรรมะว่าทำไมจึงนำนิทานมาเล่าสู่กันฟังแทนธรรมะก็ขอพูดตอบว่านิทานนี้เป็นนิทานมรานามรณานุสติกรรมฐานเพราะว่าคำว่ามรณา,านุสติตัวนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่นำอภัยยาสมภัยามาพูดเพราะว่าธรรมยาสมภัยยานั้นเป็นคนมีชื่อเสียงมากหาทรัพย์สินได้ดี มีกำลังใหญ่สำคัญของชาติสมัยเป็นหนุ่มก็เป็นนักรบต่อมาหนุ่มน้อยลงมาก็เป็นนักรักนักแสวงหาโชคลาภเป็นคนหาทรัพย์หินส่งไปคังของราชการแต่ท่านนั่งหลายเหล่านั้นต่างคงก็ต่างตายไปหมดให้เขาบรรดาแานพุทธบริษัทเจะคิดว่าท่านที่เล่าให้เราฟังเวลานี้ท่านเป็นพรหม การเป็นพรหมได้เพราะสนตายจากความเป็นมนุษย์แล้วก็ไปเกิดเป็นพรหมคนที่จะเป็นพรหมได้เพราะอายสมาธิคือฌานสมาบัติถ้านเป็นนักนิยมการเจริญกรรมฐา,านโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝึกการติดต่อกับเทวดากับพูดผีไายนี่เป็นสมาธิสูงการที่ใช้วิชายอยู่ยงกุคภัณฑ์ก็ต้องใช้สมาธิสูง ที่เรียกคือว่าจำต้องปลุกพระปลุกตัวทุกวันทั้งเชา้าและเยน็นนั่นคือสมาธินักที่ะดินนักที่ชอบปลุกตัวคือนึดถือพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เป็นสำคัญก่อนคือนึกถึงพระพุทธรูปนึกถึงพระพุทธหรือว่านึกถึงพระสงฆ์เป็นคณาจารย์องค์ใดองค์หนึ่งเป็นคณาจารย์ของท่านแล้วก็ปลุกพระนั่นคือสมาธิการปลุกพระจะขึ้นปลุกปับปลุกปับนั่นคือเพิงคาปิติไม่ใช่ของต่ํา กำลังใจต้องถึงไปปีติที่เรียกว่าเพเคขาปีติตอนจิตเยอือกเย็นนั่นเป็นปรณนาปีติเมื่อปีติเกิดขึ้นฉันก็เกิดก็รวมความว่าท่านที่ตายไปแล้วท่านมีชาสมาบัติเป็นปกติอบรลกพระทุกวันูชาพระตุวรรต้องฝึกฝนทำสมาธิติดต่อกับเทวดาพูดผีพรายต่างๆทุกวันวันนี้ก็มาเล่าเรื่องของท่านต่อ ก็ขึ้นที่ว่าทรัพย์สินทั้งหลายตอนตอนที่เก้าที่ผ่านมานี่ตามหลักการอหนังสือที่มันที่เป็นเสียงเป็นตอนที่เก้าที่แล้วตอนนี้เป็นตอนที่ยี่สิบแม้ว่าก็ถือว่าเป็นตอนที่สี่ของเล่มหกเป็นหนังสือเล่มหกที่อันเล่นพูดก็มาถึงทรัพย์สินยังไม่ทันยะจบเวลาก็หมดก็ขอคุยกันต่อไป ว่าในเมื่อท่านนำขึ้นมาแล้วท่านทำพิธีกรรมอย่างไหนแร่ทั้งหลายที่เป็นทองคำท่านยิ้มแล้วก็บอกว่าขอสงวนครับ <c oughs> การเวลายังไม่ถึงถามนว้วการเวลายังไม่ถึงนะั้นหมายถึงอะไรถ้าบอกหมายถึงว่าประเทศไทยจะมีความมั่นคงไม่พอ ถ้าจะนำแรกนี้ขึ้นมาแล้วต้องมีความมั่นคงพอและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ต้องระมัดระวังโฮงไทยเราไม่สนใจในป่าชัดนี้มากสนใจแต่ไม้ไม่สนใจในแร่ก็ระมัดระวังคนที่เราคิดว่าเขาโง่แต่ความจริงเขาไม่โง่เขามีความฉลาดใต้ภาคพื้นดินเขาจะเข้ามาขุดเอาไปใช้ประโยชน์ของเขา ่อถามว่าการขุดดินจะท้านใช้ทาได้หรือต้องใช้เวลากันถ้าว่าการขุดดินมันไม่ใช่ของแปลกแต่การตัดต้นไม้เป็นพันพันท่อนคนยังมองไม่เห็นการขุดดินประเภทนี้ทําไมถึงจะมองเห็นเพราะอยู่ปา่าลึกก็ผ่านไปก็ถามได้ว่าการเวลายอย่างหนึ่งมาคืออยังไงเขาบอกต้องคนของเราสมควร ถ้าคนของเราไม่สมควรจริงทรัพย์สินทั้งหมดนี้จะไม่เป็นของคนไทยจะเป็นของชาวต่างชาติก็ต้องระมัดระวังบุคคลบางพวกที่มีความชำนาญในป่าไทยแต่ก็ไม่ได้หมายถึงจะเหลียงไม่ได้หมายถึงมอนเขาเคยผ่านป่าไทยไปพมา่า คนนี้เขามีความรู้ในธรณีวิทยาดีเขาทราบทั้งหมดแต่ลีลาของเขากับแสดงกับคนไทยก็เป็นของไม่ยากในเมื่อเขาจะบอกคนไทยว่ารู้จักที่ตรงนั้นไหมเดินเดินถูกไหมเขาจะไปดูคนขเขาที่ตายแล้วก็ฝังไว้โดยให้ค่าจ้างแพง,แพง เพื่อชาวบ้านที่ไม่รู้อีโนอีนเนก็คิดว่าเป็นความจริงก็พาเขาไปเมื่อพา,าไปไปพบที่ตรงนั้นแล้วต่อมาเขาอัดจ้างคนขุดเพื่อจะทําอะไรสิอย่างการขุดดินไม่ใช่ของแปลกแต่ว่าเนื้อดินที่บรรดาท่านผู้ฟังมีค่าสูงกระองความว่าวิชาการยังคุยก็ไม่ได้ท่านบอกคใอยผ่านไปก็ขอผ่านไป ถามท่านต่อไปว่าด้านซีกเหนือที่มีทรัพย์หินเดินทางยาวไหมท่านบอกยาวมากเป็นตอนตอนเป็นช่วงๆบางช่วงนี้จะไม่มีแร่บางช่วงจะมีแร่ถ้าทางที่ดีก็ก็กขอให้ทางราชการที่มีความรู้ด้านนี้ให้ใช้ธรณีวิทยาสำรวทจ แต่ถ้ามีความเข้าใจว่านักธรณีวิทยาเนี่ยเขาจะทราบหมดแล้วแต่ยังทราบทราบสถานที่อาจจะเกือบหมดหรือเกือบทั้งหมดแต่ปริมาณทราบไม่หมดและจํานวนจริงๆทราบไม่หมดชนิดของแร่จริงๆทราบไม่หมดถ้าทราบหมดรู้จุดหมดจริงๆค่อยๆนํามาใช้แต่อย่าลืมนะว่ากําลังป้องกันสถานที่ให้มีให้มากแล้วก็ต้องมีความฉลาดออ เพราะว่าเมืองการบรีเป็นเมืองหอมแต้วไม่เปียประเทศไทยไม่เฉพาะการบรีนะที่อื่นก็มีมากคุยกันต่อไปก็ถามท่านต่อไปได้จุดอื่นความจริงไม่อยากจะสนใจแรกอย่างอื่นเพราะไม่มีความรู้สนใจจุดเดียวก็อย่างสองอย่างก็คือแร่เงินกับแร่ทองเอาแร่เงินธรรมชาติแร่ทองธรรมชาติขี้เกียรทถล โดยการถลุงเป็นของยากเวลานี้ต้องใช้โรงงานสมัยก่อนเขาใช้อะไรก็ไม่ทราบที่เกียรติถามกันไม่เอาํำบากเราเป็นคนที่เกียรแบบชุบมือเปิดก็แล้วกันมีไม่แลเงินกแ็แลทองท่านบอกเมืองการบุรีเจาะตรงไหนก็มีทองคํา จะ่าลืมว่าพื้นที่เก้าสิบเปอร์เซนต์ก็เมือนการจรีเป็นทองคําแต่ว่าปริมาณจะมากปริมาณจะน้อยอีกเรื่องหนึ่งกางการข้อที่สองก็ต่อสายเป็นบุญบาร,รมีของคนคนทุกระดับชั้นต้องมีบุญบาร,รมีพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเป็นคนทําเพื่อชาติแล้วก็ทําเพื่อชาติไทย ไม่ใช่รู้แล้วก็แนะนำให้ชาติอื่นเข้ามารวยความจริงแค่ขุดด้วยมือก็พอมีตื่นดาษถามวัจีตรงไหนบ้างอำเภอไหนบ้างแต่ยิ้มิ้มถ้าบอกว่าผมพูดอย่างนี้มันก็ผิดระเบียบอยู่บ้างแล้วนะครับแต่ว่าพอเห็นว่ากาลเวลามันใกล้เข้ามาถามไั้นว่าอีกกี่ปีจะให้กันอย่างหนักแานก็ยิ้ม ถ้าบอกดูน้ำมันก็แล้วกันท่านรู้เรื่องน้ำมันตั้งแต่ปี1นึถ้าเทวด,ดาที่ควบคุมน้ำมันก็บอกว่าจะต้องได้พศสองพันห้าต่อมาเมื่อปีหนึ่ท่านขอบอกว่าขอศสองพั้าร้อยยี่สิได้ไหมเทวด,ดาบอกไม่ได้ในที่สุดก็ต้องไปปลายกฎกายกับพศ2 5ง4ันาสิหรับทองคํานี้เป็นเรื่องหนัก ผมจะไม่บอกการเวลากับท่นานเอาละสิแลาพูดกับเทวดาพูดกับผมต้องตรงไปตรงมาได้ยินตั้งยิ่งใหญ่ความเป็นจริงรอเวลาตามสมควรเท่าได้การมีทุนมากสามารถให้คนคนคว้าได้มาสามารถคนคว้าได้จริงกับพบของจริงคนคว้ามไม่ได้จริงก็ไม่พบของจริงพระอย่ากเกี่ยวท่านว่าไงวะบอกพระห้ามเกี่ยว ไปรับสิงเขาประเด็นไปเรื่องเขาประดินเขา <c oughs> เอาละก็ขอผ่านไปไม่เกี่ยวก็ตามใจเธอไม่ว่าอะไรขอต่อไปอีกแกต่อไปก็อยากจะทราบว่าไอ้ทองคำเมื่อเงินแร่ทองคำเงินที่มันเป็นเม็ดทรายอย่างไปพบที่นิวซีแลนด์เป็นเม็ดทรายสวยารามแบบนั้นตักกันแบบสบายสบา,าย มันมีในเขตการจนบุรีไหมท่านบอกว่าที่เป็นเม็ดทรายจริงๆที่รวมตัวกันมันมีอยู่หลายจุดในประเทศไทยหลายแห่งแล้ววันว่างๆเขาจะคุยกับท่านวันนี้เราคุยเึืองเขรการจนบรุรีไอ้เขาลูกนั้นนั่นแหละท่านอย่พูดไปเยอะเยเอาไปนะเขาจะหาว่าผมปากบอน ไอ้เขาลูกที่สูงสูงนั้นถือเป็นหลักใยมันเป็นเขาแบ่งเขตด้านเลือ่อยเลื่อยไปทางเหนือเป็นแร่ที่ต้องนำมาผสมต้องเป็นแร่ที่นำตะลุงแต่ว่าทั้งได้ทิศใต้แล้วพุ่งตะวนออกนิดหน่อยนั่นมันจะกลียการพบแร่ทรายที่เป็นแร่เงินเงินแท้ดันท่าได้ทองคำแท้แต่มันอยู่ไม่ปนกัน ถามปริมณบอกชนิดที่กาญจนบุรีเนี่ยที่มันเป็นเม็ดทรายที่รวมตัวกันมีกี่จดุดถ้ามีจำนวนมากถ้าบอกเอาจริงจริง่มากจริงๆมันมีสามจุดแต่ว่าเท่าที่ขุดกันไม่มีใครขุดในเขาที่แล้วมาขุดแต่พื้นที่ราบเรือเชิงเขาเทวาดาจะบอกสายของทองแนละสายของเงิน มันจะเป็นสายเมือนและสายแรกถ้าหากว่าเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าตรงนี้เป็นทองแล้วก็เสียบตัวทงไหนมันหนาค่อยๆตามเข้าไปเวลาที่ขุดกันจริงๆแล้วขุดเศษของทองในโนนี้มันเป็นเศษแต่ว่าขุดกันนานเท่าไหร่ก็ไม่หมดก็เรียนถามนึกว่าชาวบ้านเวลานั้นที่ขุดทองเองินชึกจะไม่สนใจซะแล้ว ที่ขุดทองเขาได้กันวันละกี่สลึงกี่ไผ่แต่ก็ตอบว,ว่าใ้เขตของหลวงเวลานั้นผมก็พ่อกันที่ไว้สองหมื่นไร่ในเขตสองหมื่นไะร่ในรัศดรไม่มีคดจะขุดเอาไปส่วนตัวเมื่อขุดแล้วต้องขายให้หลวงตามราคาที่หลวงกำหนดนั่นคือทองบริสุทธิ์เยวทองเลือกเก้าหนักบาทก็เก้าบาท ทองที่มีสิ่งเจือปนเล็กน้อยเรือทองเนื้อแปดหนักบาทให้แปดบาททองที่มีเสียงสิ่งเจือปนมากหน่อยก็ต้องคัดกันหนักบาทละหกบาทเรื่อทองเนื้อหกราษดอนที่ขุดอย่างคนขี้เกียจขี้เกียจเขาจะได้ประมาณวรรณสเหลง,ง,งบ้างสองไผ่บ้างแล้วก็คนที่ขยันขยัน อาจจะได้ถึงบาทรือเงินบาทถ้าบางคนไปเจอสายที่มีความสําคัญเข้าเป็นสายหนาะอันได้สักสี่ห้าบาทก็มีจำนวนคนแต่คนเวลานั้นถ้ามีเงินบาทเขากลึมแล้วเงินบาทมีค่าสูงมากนอนกินไปได้หลายวันเป็นว่าคนก็มีความร่ํารวยมากนี่ถือว่าเป็นสายนะเป็นเป็นสายของทองสายของเงิน เงินจะไม่พูดที่เกียจพูดราคาถูกก็ถามได้ว่าทางราชการไปทําไมถ้าบอกเวลานั้นภาษีก่อนไม่เก็บกันไม่ไหวเรื่องสงครามมีมากเป็นเมื่อคนต้องเข้าสงครามบ้านช่องเขาขาดผัวขาดพ่อจะไปเก็บภาษีก่อนไปยังไงเพราะเวลานั้นคนก็มีไม่กี่คนนักทางราชการจะเสื้อวุธจะเสื้ออาหารอ,าอะไรก็ตาม เรื่องสงครามใช้เงินมากก็ต้องใช้แร่เงินกับแร่ทองนี่แหละเอาเป็นเครื่องช่วยแร่เงินก็ไปทำไปทำเงินแท่งซื้อของแร่ทองก็ไปเก็บสํารองแล้วขายชาวต่างประเทศถามว่าเมื่อทั้งขายทางชาวต่างประเทศบรนการขายบาทเท่าไหร่่านบอกขายบาทละสิบสองบาทเป็นทองแท่งแต่ซื้อจากชาวบ้านบาทละเก้าบาท มากมายเหมือนกันกรมความมาสมัยนั้นทองมากแต่บอกว่าทองไม่มีแต่การยนบ,บุรีนะก็ะว่ากันไปทีว่าเอาจุดนีหลนะตรงไหนที่มีทองแท่งมีม,มีทองเป็นเม็ดใสท่านบอกอย่าถามว่าตรงไหนสิผมพูดเท่านี้ผมก็แย่อยู่แล้วอะไรผมจะบอกให้ก็ได้บอกมันมีเขาอสามจุด จะคิดเป็นลูกไม่ถูกมันเป็นเทือกเขามันมีเขาอยู่สามจุดจุดหนึ่งเด่นออกมาจุดแรกบ้านทิศเหนือเขาหน่อยเด่นแหลมออกมาหน่อยอีกสองจุดอยู่ในบริเวณเทือกเขาธรรมดาทั้งสามจุดมีมีแร่ทองคําแร่ทองคําบริสุทธิ์ที่เป็นเม็ดทรายถ้าเจาะลงไปได้ที่นั่น ก็ต้องจะดูปริมาณให้ดูเขาศูนย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชบกันเขาศูนย์ที่มีแร่ดีบกเขาเจาะลงไปแล้วก็ตักเอาเฉยๆจากดีบกเช่นี้นั่นก็แล้วเขาศูนย์ตักดีบกชั้นใดเขาสายเขานี้ก็เหมือนกันจุดที่เจาะลงไปก็จะตักทองคําได้แบบนั้นจะกอบกวยกันได้ตามปกติ ถ้าถามว่าทองคําเนี่ยจะนําขึ้นมาได้จริงๆมากน้อยเท่าไหร่มีปริมาณไหม่านก็ตอบว่าสุรแล้วแต่เทวดาที่เขาควบคุมถ้าเห็นว่าปริมาณพอสักคนเขาก็จะยับยั้งให้เห็นทองคําเป็นเป็นอย่างอื่นไปอาจจะไปดินไปก็ได้เลยแต่ว่าถ้าจะนํามาใช้เป็นจริงๆ สมมติว่าเอามาได้จุดละหนึ่งตันต่อหนึ่งวันองี้ก็แล้วกัน3าจุดสตันยานี้สักกี่ปีจะหมดถ้าบอกว่าจุดละหนึ่งตันนิดทาไปประมาณพันปียังไม่รู้สึกเลยเพราะมันไม่มีเฉพาะจุดมันเป็นถ้ำยาวเหยียดและลึกลงไปใต้ดินแต่ใครจะกล้าดำดินลงไปใต้ภูเขา ก็รูมความว่าทองมีมากจริงๆการเวลาบรรดาแทนพุทธริษัทถ้าพูดมาตอนนี้คำนี้ก็มันได้บรรดาท่านันายการพูดตรงนี้มันก็ไม่ใช่ตำนานไม่ใช่ประวัติศาสตร์เป็นการคุยกับผีหรือคุยกับขรรมที่ท่านมาให้เห็นหหนห้เห็นเป็นตัวเป็นตนตมีเนื้อมีหนังอย่างเราธรรมาดาถ้าถามว่าเชื่อยังไงก็ต้องตอบว่าโกติใสกรอน ในเมื่อเส่กรอนนอกนกลางวันภาวนาอยู่คนเดียวมีคนมานั่งข้างๆแล้วมันนั่งบนเตียงสะด้วยเตียงนอนอย่างนี้ถ้าคนธรรมดาเข้าไม่ได้เมื <c oughs> ่คุยก็เรื่องทอนจบก็ถามได้อีกวิดว่าเวลานี้พื้นราบรัศดรจะทอทําได้ไหมเจ้าก็บอกว่าไม่เป็นไรเวลาจะขุดกันนหะให้ยอมรับนับถือเจ้าของที่เขาสักหน่อยเจ้สักได้ว่าไปขุด ถามว่าเครื่องสสงเวยต้องใช้อะไรมากไหมถ่าบอกไม่จําเป็นมากเอาอย่างนี้ก็แล้วกันให้ติดต่อเวลานี้คนที่มีทิพยานมีเยอะเห็นพูดผีพลายเห็นพรมแต่เทวดาเห็นสดาเห็นพรมม,มีเยอะให้เอาจิตยอมรับนับถือเข้าตรงๆ,ต,รงๆต้องมีจิตไม่ร่วมกับโอกาสทานทําใจสมัยระงับนิ่วนห้าประการเสียก,ก่อนแล้วถามท่านโดยตรง ท่นานจะชี้จุดว่าตรงนี้ขุดได้ตรงนี้ขุดไม่ได้ถ้าถามเรื่องพื้นแผ่นดินถ้าบอกไม่จําเป็นต้องดูดินวิชาดูดินเป็นเรื่องหลักธรณีวิทยาวิชานี้ไม่จําเป็นต้องดูดินเลยขอพักกันตอนนี้ขอย้อนไปถามว่าท่านพยาการจนบ,รบุรีวิดาของท่านตามหนังสือบุลมโลกเทวเขียนเขาถามเขาบอกว่าเป็นคนจน พานโุเราเ่านบอกว่าคุณพ่อไม่ได้จนคขรับคุณพ่อมีเงินจริงๆหลายพันชั่งไม่ได้จนตามเขาว่าถ้าฐานนั้นว่าคุณพ่อตายระยะไหนถึงสมัยพระเจ้าสามพยาไหมก็เลยบอกว่าคุณพ่อตายก่อนพระเจ้าสามพญาจะถึงราช แต่ว่าชอบพ่อกับพระเจ้าสามัญยายมากต่างคนต่างเคารพกันคุณพ่ออายุแก่เจ้าพระเจ้าเจ้าสามัานมากครับปลายสมัยพระเจ้าอินในี่คุณพ่อแก่ลงไปอายุกว่าหกสิบเกือบหกสิบปีตอนนั้นถึงกับป่วยท่านเคยร่วมรบกับพระเจ้าสามัยายในสมัยที่เป็นพระราชโอรสทั้งสองท่านมีการรักกันมากขณะที่พ่อป่วยพ่อป่วยครั้งสุดท้ายเอาเรียวทุกครั้งกันเลยกัน เอาครั้งสุดท้ายนี่ป่วยหนักพระเจ้าสัมพยาซึ่งเป็นพระราชโอรสไปเฝ้าไข่ไม่ใช่ไปเยี่ยมไข่ขนาดไปเฝ้าไข่ขนาดที่คนพ่อป่วยอาการดีขึ้นบ้างท่านให้ท่านก็เล่าความไปมาให้เจ้าสัมพยาฟังว่าอะไรควรจะทําแบบไหนทรัพย์ินมีที่ไหนวิชาการต่างๆท่านทอดทายทอดพระเจ้าสัมพยาอยู่มาก ในที่สุดท่านก็ต้องตายแต่ก่อนจะตายท่านทำอย่างนี้เหมือนกับท่านจะรู้เวลาตายของท่านวันรุ่งขึ้นจะตายวันนี้ท่านสั่งลูกสั่งหลายคอยนำพระพุทธรูปมาตั้งแต่ที่ให้ท่านมองเห็นจิตใจจับภาพพุทธรูปเป็นสบายใจพอสบายใจแล้ท่านบอกว่าวันพรุ่งนี้ให้นิมนต์พระมาเก้าองค์เวลาเช้า จะขอถวายสังฐานมาพระมาถึงแล้วก็เอาแค่ให้ถวายให้พรพระสวดพรพระในการนั้นขณะที่ท่านสั่งพระเจ้าสามพยาก็อยู่พระเจ้าสมามยญก็บอกให้ทราบงานทั้งหมดท่านรับเป็นภาระคนเดียวเป็นนั้นว่าพ่อจะลุกขึ้นกราบพระเจ้าสมามยญในฐานะเป็นราชโอรสมีความดีพระเจ้าสมามยญมือกดอ,อกไว้ ท่านเรียกว่าคุณลุงไม่ต้องกราบคุณลุงไม่ต้องกราบแต่ความจริงคุณพ่อคอยเขาพระเจ้าจอินทราชามากคุณลุงไม่ไม่จำเป็นต้องกราบเท่านี้พอแล้วท่านแสดงความรักต่นพระเจ้าชัมพิยาในที่สุดถึงวันเวลาพระเจ้าชัม,มิยาจัดเสร็จเป็นเจ้าภาพทุกอย่างแล้วก็ในที่สุดท่านก็ตาย ในฐานะที่ผมเป็นพรหมเนะเขารับพระยาก,กัารยะบริณท่านบอกผมก็บอกตามความเป็นจริงว่าคุณพ่อเนะี่ยไม่น่าจะไปพรหมแต่สายเวลานั้นท่านเป็นชานกำลังของชานดันท่านขึ้นไปเป็นพรหมก่อนจิตใจเวลานั้นจะจับภาพพระพุทธรูปมั่นคงมากจะบภาดประสงค์มากมั่นคงมาก จับภาพทานในการถวายท่านถนัดในการถวายสังฆทานะน,นิยมมากถวายสังฆทานในเรื่องการให้ทานเขาเล่านีเป็นปกติคนยากคนจนเจือหน้าที่ไหนให้ทานดีนั่นท่านรวยว่าจะจนท่านซื้อทองคําประจาบรรดาประชา,บบนานชานก็หาทองคํานอกเขตหลวงไม่ได้แต่ก็ซื้อในรนาคารหลวงซื้อไม่ตัดไม่รอน แต่เวลาท่านอยากขายท่านขายให้ชาวต่างประเทศท่านได้12บาทท่านซื้อ9บาทท่านเป็นคนรวยไม่หนักคือไม่หนักใจเรื่องการงเรงินทารทองอาศัยที่ท่านเป็นพมแต่จิตใจท่านนิยมพระเจ้าสามพยาขึ้นไปเป็นพรมได้แผลปเดียวก็ปลายกว่าจดติออกมาเข้าสู่คันเข้า่า ขา,าจายาขพาะเจ้าสามปาัญญานี่พรหมพูดนะ่แท้จริงก็ไปเรื่องพรมเรื่องนี้ทั้งหมดขมามดาท่านพุทธริษัอย่าถือว่าเป็นความจริงให้ถือว่าเป็นนิทานเล่าสู่กันฟังเพราะหลักฐานไม่ได้ถามว่าเอินท่านจะได้ทิพย์ขุยยันก็ดีท่าได้ยานต่างๆกอตามจะลองพิสูจน์ดูก็ได้โดยเฉพาะถ้าจะพิสูจน์จริงๆให้พิสูจน์เรื่องทองคำในเงินในเมืองกาญจนบุรีจะดีกว่า ท่านก็ไม่เกิดเป็นลูกของพระเจ้าสามพยาเป็นลูกผู้ชายแ้าต่อไปจะเป็นใครท่านพรมท่านไม่บอกท่านบอกเวลาหมดแล้วท่านเหลียวดูนาฬิกาต้าองอเ,เวลาสองนาทีรายการนี้เป็นรายการธรรมะขอให้ท่านพูดธรรมะสักนิดหน่อยว่าขอพูดบรรดาท่านพุทธรวษัทวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นอนิจจัง เป็นของไม่เที่ยงท่านพญาท้งสมพยาท่านเป็นพญาที่มีความรุ่งเรืองมากแต่ในที่สุดท่านก็ต้องตายมันไม่เที่ยงแบบนี้เราก็เหมือนกันต้องตายเหมือนกันทุกขงังทรัพย์สมบัติที่ได้มาด้วยความเหนื่อยยากแต่ความจริงเรามีความจําเป็นต้องหาถ้ามีชีวิตอยูย่ต้องหาทรัพย์าสินมาเพื่อใช้มีความจําเป็นแต่มันได้มาได้มาด้วยการของความทุกข์ ถ้าทรัพย์ทันไหลก็ไม่สามารถจะระง,งับความทุกข์ได้เนื่องว่าการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นทรัพย์ก็ห้ามป่วยไม่ได้ถ้าในที่สุดอนัตตาทรัพย์ทรก,ก็ห้ามความตายไม่ได้กระโความว่าโลกนี้เตรียมด้วยเหตุสามประการคือเหนือนิจังความไม่เที่ยงทุกอย่างไม่เที่ยงสองทุกขังเป็นโลกของความทุกข์สามอนัตตาเป็นโลกของการสลายตัวไม่มีอะไรทรงตัว ฉะนั้นขอบันดาทแานพุทธบริษัทต,ต้องตั้งหน้านตั้งใจคิดว่าขึ้นชื่อวการเกิดเราจะมีการเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายในการเกิดชาต,ติต่อไปจะไม่มีสําหรับเราอีกเราจะมีความมั่นคงในทางการบริจาคเพื่อเป็นการกาจัดโรภค,ความโลภมั่นคงในการรักษาศีลเป็นการกําจัดโทสะความโกรธ มั่นใจในการภาวนารู้ยอมรับนถิอความเป็นจริงว่าร่างกายมีความเ,เกิดแก่เจ็บตายเป็นสุดเพื่อการตัดโมหะความหลงอรับรรดาแทนพุทธวิสัชถถ้าทุกคนตั้งใจตรงแบบนี้ก็มีหวังได้สินิพันธ์ด้วยเวลาบรรดาแทนพุทธวิสัชทุกต่านหรือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ขอลา่กนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีแดบรนดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี